โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาจัด ID กันในเว็บนี้นั่นเองนะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปจัด ID นะผมมีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันก่อนนะครับผม ก็เข้าไปเติมโค้ดเลยนะผมเข้าไปที่เติมโค้ดนะทุกคน โอเคนะผมก็กรอกตามผมได้เลยนะผมก็สำหรับโค้ดฟรีที่นำมาแจกวันนี้ก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น VIP JNBH1 นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดตรวจสอบไปนะทุกคน นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คโค้ดฟรีของเราที่บัญชีนะ นี่เลยนะผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีของเรานะผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับโค้ดฟรีนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เรามาจัด ID กันนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเลือก ID กันก่อนนะผมว่ามี ID อะไรน่าสนใจบ้างนะ โอเคนะผมก็เราเข้ามาอยู่ที่บริการแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเลือก ID นะ ก็ใครอยากให้ผมจัด ID อะไรก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะเลือกสัก ID แล้วกันนะ เอาเป็น ID นี้แล้วกันนะครับทุกคนเป็น ID สายไฮไลท์นะครับทุกคน ก็ทางด้านราคาอยู่ที่ 79 point นะทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปเติมเงินกันก่อนดีกว่านะ เอาไปที่เติมเงินเลยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่จะเติมเงินนะทุกคนก็ให้นำลิงก์ซองเอาไปหรือว่าซองของขวัญมาแปะตรงนี้นะผมแล้วก็กดทดสอบไปนะทุกคน ส่วนข้างล่างจะเป็นคลิปสอนเติมเงินนะทุกคนใครที่เติมเงินไม่เป็นก็กดเข้าไปดูแล้วก็ทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอก็สามารถเติมเงินได้เลยนะโอเคนะผมเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเงินสักครู่แล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ 79 point นั่นเองนะครับทุกคนก็บวกโค้ดฟรีของเราไป 5 point นะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ ID กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะผมก็ที่เราเลือกกันไว้เป็นทางด้านของ ID สายไฮไลท์นะทุกคน ก็ราคาอยู่ที่ 79 นะผมลองกดซื้อไปเลยนะ นี่นะผมซื้อสินค้าสำเร็จนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ยินดีด้วยคุณได้รับ ID สายไฮไลท์นะทุกคนเป็นอีเมล Facebook นะครับทุกคน FB นะแล้วก็รหัสผ่านเป็นพาส นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันในเกมดีกว่าว่า ID สายไฮไลท์ของเรามีอะไรบ้างนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ID สายไฮไลท์กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะผมค่อนข้างตึงนะผมสำหรับ ID นี้ก็มีปืน7นะผมเป็นทางด้านของ AK มังกรนั่นเองนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีท่าเต้นอื่นๆนะผมก็แร่ๆนะผมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะผมสำหรับ ID นี้นะครับทุกคน นะครับ นี่เลยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ ID นี้นะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้ก็สามารถไปจัดตามกันดูได้นะครับทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์เข้าไปให้ที่คอมเมนต์ละกันนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ